ห้าเกจิมาแรงปีหกเจ็ด จังหวัดอุทัยธานี มีท่านใดกันบ้าง ไปรับชมกันเลยครับ องค์ที่หนึ่ง หลวงพ่อวิโรจน์ วัดทุ่งพึ่งใหม่ จังหวัดอุทัยธานี องค์ที่สอง หลวงพ่อเปียก วัดคูเมือง องค์ที่สาม หลวงพ่อเสน่ห์ วัดพ่นสี องค์ที่สี่ หลวงปู่สังวาล วัดเขามโนรา และองค์ที่ห้า หลวงพ่อมณี วัดทองหลาง